สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ อาการสำคัญที่เด็กมาหาหมอส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอาการไข้แล้วก็อาการหวัดครับ แต่สิ่งที่พบรองลงมาก็คืออาการท้องเสียครับ ทำไมเด็กถึงท้องเสียเหรอครับ สังเกตไหมครับว่าเด็กเล็กๆเนี่ยอายุสัก สองสาม เดือนนี้จะไม่ค่อยป่วยแล้วก็จะไม่ค่อยท้องเสีย จนถึงวันวันหนึ่ง ที่เขาอมนิ้วไหมครับ เขาเริ่มพบแล้วว่าการอมนิ้วมีความสุข เขาเรียกว่า oral pleasure มีความสุขในช่องปาก นะและนิ้วก็สกปรกก็เลยเข้าไปอมนิ้วเด็กก็จะเริ่มท้องเสียได้ที่อายุประมาณสักสามเดือนหกเดือน มันเป็นเรื่องธรรมดาครับจนกระทั่งโบราณใช้คำว่า สงสัยเด็กจะยืดตัว นะครับเป็นคำโบราณเลยครับเวลาเด็กท้องเสียปู่ย่าตายายจะบอกว่าเด็กยืดตัวเป็นเพราะว่าในวัยยืดตัวคือวัยที่ เขาสามารถที่จะคลานได้คืบได้นะครับลุกขึ้นมานั่งได้หรือแม้แต่เดินได้เป็นวัยที่เกิดท้องเสียขึ้นพอดี โบราณก็เลยเข้าใจผิดเอามาเชื่อมโยงว่ายืดตัวทำให้เกิดการท้องเสีย นะครับทีนี้พอไปโตขึ้นเด็กก็ยังมีโอกาสท้องเสียอยู่ทั้งที่เขาก็ไม่ได้อมนิ้วแล้ว กระเพาะอาหารเขาก็แข็งแรงเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าเขาไปกินนอกบ้านไงครับงั้นอาหารเป็นพิษก็เป็นสิ่งที่เจอได้บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะใน หน้าร้อนนะครับขณะที่ท้องเสียในเด็กเล็กเนี่ยมักจะเกิดในช่วงฤดูหนาว นะครับบ่อยกว่าฤดูอื่นๆจากเชื้อไวรัสที่สำคัญตัวหนึ่งลองไปดูนะครับนั้นสาเหตุสำคัญเนี่ยมีอยู่สองเรื่องด้วยกันครับอันหนึ่งก็คือเราใช้คำว่าไวรัสลงลำไส้ก็คือท้องเสียจากไวรัสเนี่ยนะครับเป็นหวัดอยู่ธรรมดาเป็นไข้อยู่ธรรมดาไวรัสตัวนี้ก็ลงลำไส้ก็ทำให้เกิดมีท้องเสียร่วมกับอาการหวัดได้ นะเพราะฉะนั้นไวรัสโรตาหรือไวรัสโนโรเนี่ยมักจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยมีไข้มีน้ำมูกนะครับแล้วก็มักจะนำมาด้วยอาการอาเจียนกระเพาะอักเสบ แล้วจากนั้นก็มีท้องเสียตามมา อันที่สองคืออาหารเป็นพิษอันนี้มักจะได้ประวัตินะครับว่าไปกินอะไรมาคนที่บ้านก็ท้องเสียด้วยกันกินอาหารเหมือนกันนะครับพวกนี้ไข้ก็จะไม่เยอะนะครับแล้วก็ บางครั้งหมอก็แยกยากระหว่างไวรัสลงกระเพาะลงลำไส้กับอาหารเป็นพิษ แต่ที่ง่ายสำหรับหมอคืออะไรรู้ไหมครับรักษาเหมือนกันครับ การรักษาโรคท้องเสียเนี่ยเป็นเป็นพื้นฐานเลยครับเวลาเราป่วย ท้องเสียเนี่ยพ่อแม่ก็จะทำอาหารอ่อนๆมาให้กินถูกไหมครับ นั้นการปรับเปลี่ยนอาหารปรับเปลี่ยนเป็นอาหารอ่อนๆอาหารที่ย่อยง่าย อาหารที่ย่อยง่ายก็คือตระกูลอาหารแป้งครับกินแป้งได้ โปรตีนน้อยๆ นะครับแล้วก็ไม่มีเส้นใยเลย อันนี้เป็นกฎสำคัญนะครับ งดผักผลไม้ โปรตีนนิดหน่อย แล้วก็เน้นอาหารแป้ง อย่ากินปริมาณเยอะๆ บางครั้งหิวนะครับ หลังจากท้องเสียก็จะหิวก็กินไปเยอะๆ เยอะก็จะถ่ายออกมาเป็น ข้าวที่เรากินเข้าไป เพราะมันย่อยไม่ทัน เพราะนั้นระบบย่อยอาหาร ระบบดูดซึมไม่ดี เพราะนั้นขอกินน้อยๆ แต่บ่อยขึ้น ปกติว่ากินวันสามมื้อ อาจจะต้องกินหกมื้อ แบ่งทยอยทยอยกินนะครับ เพราะฉะนั้นประเภทของอาหารหมอพูดไปแล้วนะครับจำนวนมื้อของอาหารได้พูดไปแล้ว เกลือแร่ครับเป็นสิ่งสำคัญมาก ผงเกลือแร่นี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยชีวิตคนในประเทศอินเดียนะ เพราะฉะนั้นการให้นี่มีความสำคัญนะครับ เรามักจะให้ในกรณีที่ถ่ายเป็นน้ำโจ๊ก ถ่ายพรวดพรวดเป็นน้ำโจ๊กเลยเนี่ย เพราะว่าการกินน้ำเปล่าไม่พอครับ ท้องเสียมันเสียทั้งน้ำทั้งเกลือ เพราะฉะนั้นน้ำเกลือแร่มันจะมีสัดส่วนที่พอเหมาะเลยนะครับ หลักการเหมือนกันครับ อย่าดื่มทีละเยอะๆ เดี๋ยวจะถ่ายออกมาเป็นเกลือแร่ มันก็จิบทีละน้อย จิบน้อยๆ จิบบ่อยๆ เวลาถ่ายอุจจาระเป็นน้ำ ถ้าอุจจาระเริ่มมีเนื้อหรือถ่ายเป็นเหลวๆ การกินเกลือแร่ก็ไม่ได้จำเป็นมากมายครับ ในอดีตเราชอบเอาน้ำอัดลมมาแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปแล้วเขย่าเอาฟองออกแล้วดูด ห้ามใช้นะครับ ใช้ในการรักษาท้องเสียไม่ได้ เพราะว่าปริมาณน้ำตาลมันมากเกินไปและอาจจะทำให้อาการแย่ลง ใช้ผงเกลือแร่เท่านั้น เป็นเกลือแร่ที่ผสมเองก็ไม่ได้ นะครับ สัดส่วนมันไม่พอเหมาะครับ ตอนนี้ผงเกลือแร่ก็หาซื้อได้ง่ายครับ ซองละไม่เกินห้าบาท ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ ทีนี้เมื่อไหร่จะต้องพบหมอบ้างก็มีหลายอย่างครับ อาเจียนกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะดื่มน้ำไม่ได้ อันนี้ต้องหาหมอนะครับ หมอมักจะพูดเสมอว่ากินข้าวไม่ได้ไม่ว่า แต่ต้องกินน้ำให้ได้เพียงพอ ปากแห้งนะครับ ปัสสาวะออกน้อยนะครับ ปัสสาวะสีเข้มมาก นะครับ เริ่มมีอาการหอบ ไข้สูงมากโดยเฉพาะในเด็กเล็ก นะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจก็ ก็มาหาหมอได้ครับ อย่างไรก็ตามหมอมีหนังสือคู่มือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อหนังสือรับมืออย่างไรเมื่อลูกป่วย อันนี้ก็จะมีบอกเลยว่าเมื่อลูกมีอาการท้องเสียจะทำตัวยังไง เมื่อไหร่จะต้องพบหมอนะครับ เพราะเราอยากให้พวกเรามีโอกาสที่จะดูแลลูกเบื้องต้นเอง ไม่ว่าจะมีอาการอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นอาการเลือดกำเดาไหล มีอาการน้ำมูก มีไอ มีหอบ มีอาเจียน มีท้องเสีย จะดูแลเบื้องต้นได้อย่างไร ลองไปหาอ่านดูนะครับ หนังสือ รับมืออย่างไรเมื่อลูกป่วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ไหว ก็มาหาหมอครับเพราะไม่จำเป็น
Low battery, please charge.
เราไม่อยากให้มา โรงพยาบาลใช่ไหมครับ จนกว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
Power off.
จากโควิด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ